พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ พาไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้วัดไทยแห่งหนึ่งในนครนิวยอร์กของสหรัฐ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าสำนักงานดับเพลิงนครนิวยอร์กรายงาน การเกิดเหตุเพลิงไหม้วัดอุสาพุทธยาราม ตั้งอยู่ในย่านเดอะบรอนซ์เมื่อเช้าของรุ่งสางตามวันพุธในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 1 คนค่ะ ขณะที่สำนักงานกงสุลใหญ่นครนิวยอร์กนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตคือพระมหาดิเรกชมพูนิชซึ่งมรณภาพในที่เกิดเหตุ และนายธนพัฒน์ชนะรัตน์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาค่ะ ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือพระมานพศรีสวัสดิ์ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ของไทยค่ะ ก็คอยให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เบื้องต้นก็มีการเปิดเผยว่าต้นเพลิงมาจากฮีตเตอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดทางนี้นะคะ วัดอุสาพุทธยารามก็เป็นวัดไทยแห่งแรกของนครนิวยอร์กก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2508 ค่ะ โดยตัวอาคารหลักนะคะก็เป็นทาวน์เฮาส์2หลังตั้งอยู่ติดกัน แล้วก็เป็นวัดไทยแห่งที่ 3 ในสหรัฐอเมริกาค่ะ